ครับสวัสดีครับวันนี้ รถยนต์คันนี้ อัลติส หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ได้ ยกมาจาก สัตหีบ นะครับ อำเภอสัตหีบ มาเพื่อแก้อาการ น้ำเข้าเกียร์ น้ำเข้าเกียร์นะครับคันนี้ไม่ได้ขับมานะครับยกขึ้นรถสไลด์มา น้ำเข้าเกียร์ดูจากเกียร์นะครับดูจากสีน้ำมันเกียร์ก็จะเป็นสีชมพู ครับน้ำมันเกียร์จะเป็นสีชมพูแบบนี้ นะครับแล้วก็ เห็นนะครับ นี่คือสีของน้ำมันเกียร์ นี่คือน้ำเข้า น้ำเข้าจากสาเหตุอะไรนะครับสาเหตุคือออยเกียร์ใบนี้รั่ว รั่วฝั่งสองชิ้นนี้ก็จะเป็น สองด้านนี้ก็จะเป็นท่อน้ำนะครับหนึ่งท่อน้ำเข้าท่อน้ำออก นะครับแล้วก็น้ำน้ำก็ไปอยู่ในนี้นะครับเพื่อเอาน้ำร้อนไปทำอุณหภูมิให้ น้ำมันเกียร์ มีอุณหภูมิที่พอเหมาะเหมาะสมกับการใช้งาน นะครับแล้วด้านในนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับชุด หม้อน้ำหม้อน้ำปกติธรรมดานะครับตัวด้านสองรูนี้จะเป็นรูของน้ำมันเกียร์ รูของน้ำมันเกียร์ทั้งอยู่ตรงนี้นะครับ รูของน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ก็จะมีเข้าและออกเพื่อเอามาทำอุณหภูมิ กับน้ำนะครับสองท่อนี้ก็จะเป็นท่อน้ำปัญหาที่พบบ่อยๆก็คือภายในนะครับภายใน ภายในออยเนี้ยภายในลูกนี้นะครับมีการรั่ว คราวนี้น้ำกับน้ำมันเกียร์ก็เข้าไปผสมกัน ฉะนั้นจะสังเกตได้ก็จากน้ำมันเกียร์สีของน้ำมันเกียร์ นะครับสีของน้ำมันเกียร์แบบนี้ นะครับ แบบนี้ยังซ่อมได้นะครับถ้าไม่ฝืนใช้ไม่ฝืนใช้งานจนที่ เอ่อพูดง่ายคือไม่ใช้งานจนที่รถไม่เดินแล้วนะครับให้รีบทำการแก้ไขก่อน ด้วยการถอดชุดวาล์วบอดี้ชุดนี้ออกมาทำความสะอาดนะครับ แล้วเราก็จะใช้เครื่อง flushing flushing น้ำมันเกียร์เก่าออกทั้งหมดนะครับที่อยู่ภายในระบบแต่ชุดสมองนี้ต้องเอามา ซ่อมบำรุงก่อน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้ำเกียร์น้ำเข้าเกียร์แล้วนะความเสียหายภายในนะครับก็จะเกิดการเสีย อย่างคันนี้สายพานเกียร์นะครับสายพานเกียร์ก็เสียแล้วเพราะนั้นมีเสียงหอน มีเสียงดังแล้วนะครับลูกปืน สายพาน ปืนจะต้องเปลี่ยนนะครับ ฉะนั้นจึงฝากกันไว้ ฝากกันไว้กับเรื่องของน้ำน้ำเข้าเกียร์นะครับ ออยเกียร์ออยเกียร์เป็นสิ่งสำคัญสิ่งจำเป็นนะครับ ให้ตรวจเช็คตรวจสอบ กันอยู่บ่อยๆนะครับเรื่องของน้ำมันเกียร์ คันนี้วิ่งได้ แสน สี่หมื่นกว่ากิโล นะครับ ทุกๆห้าหมื่นโลให้ลองถอดหรือเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กันดูนะครับแล้วเราจะรู้สภาพของ ความเสียหายภายใน หลังจากนี้เราก็จะใช้เครื่อง flushing ตัวนี้นะครับ flush น้ำมัน flush ภายในออก ให้สะอาดทั้งระบบ เพื่อที่เกียร์จะได้ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวหลังจาก เตรียมงานตรงนี้เสร็จล้างสมองเสร็จเราก็จะใช้น้ำมันเกียร์ตรงนี้เครื่อง flushing ตรงนี้นะครับ ทำการ flush ระบบภายในให้ทั้งหมด ค่าใช้จ่ายไม่สูงนะครับ ถ้าเจอการแบบนี้ให้รีบ รีบแก้ไขก็โดยด่วนครับผม ขอบคุณครับ